Welcome back to Super Champ, ladies and gentlemen, heading straight into fight number 3 this evening at 58 kilograms between Laos and Thailand. Introducing our first fighter here. He is from the blue corner, 33 years of age, standing 168 centimeters tall, with a fight record of 59 fights, 41 wins. Please put your hands together for Tongbang Suprom from Sopopolao. และนักชกจากมุมแดงครับอายุ 33 ปีจากพระนครศรีอยุธยาประเทศไทย สูง 167 เซนติเมตรชกมาแล้วถึง 88 ไฟต์ชนะ 54 ขอเสียงปรบมือให้ยอดวิทยาเสถียรมวยไทย from Thailand. และกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคุณสราวุธพรหมคง
มาถึงคู่ที่ 3 ในวันนี้นะครับชกกันในพิกัด 58 กิโลกรัมครับ ยอดวิทยาเสถียรมวยไทยพบกับนักมวยจากสปป.ลาวทองบางสืบพรหม
นะใครๆก็รู้จักครับพ่อของน้องกำปั้นล้านวิวครับยอดวิทยาเสถียรมวยไทยครับ วิทยาอานุภาพนะครับ ที่ซ้อมอยู่ที่เสถียรมวยไทยครับรามคำแหง88นะครับ วันนี้มาเองครับคุณเสถียรครับ มาให้กำลังใจถึงขอบสังเวียนครับวัย33แล้วนะครับ167ครับ นักสู้จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับจากเสถียรมวยไทยครับ
วันนี้เจอกับนักมวยจากสปป.ลาวนะครับทองบางสืบพรหมนะครับ พูดถึงชื่อนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าบอกว่านี่คือเท้าฝั่งโขง FA Group ครับ นักมวยชื่อดังจากสปป.ลาวนะครับวัย 33 ปีสูง 168 เซนติเมตรนะครับในทีมงานของ FA Group
ลูกศิษย์ของเสี่ยเรียมเสี่ยตองนะครับ วันนี้ครูดีเซลก็มาเองครับปัจจุบันครูดีเซลก็ไปทำค่ายมวยเองแล้วนะครับ อยู่ที่จออภิชาติมวยไทยยิมครับ ตั้งอยู่ที่บ้านทองแอนอขำอินจังหวัดสิงห์บุรีครับ หน้าที่ของปาวอยครับสราวุธครับทำหน้าที่ แน่นอนครับชั่วโมงบินประสบการณ์อยู่ที่คนนี้ครับ ซ้ายมือหน้าจอครับ
นักมวยทุกคนทุกคู่นะครับยังได้ลุ้นรางวัลพิเศษ Fight of the Night คู่มวยดุเดือดและก็ Fighter of the Night นักมวยยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นะครับรับไปเลยรางวัลละ 10,000 บาท
ครับ
สนับสนุนโดย Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณครับ
ครับซ้ายมือครับคุณเสถียรนะครับ อดีตเทรนเนอร์ดังเคยอยู่กับบัวขาวอยู่พักหนึ่งครับและตอนนี้ก็มาทำค่ายเองนะครับ ที่รามคำแหง 88 มาให้กำลังใจ กับทางด้านของ ยอดวิทยาครับ ส่วนขวามือนั้นครูดีเซลนะครับปัจจุบันก็ไปเป็นครูมวยทำค่ายมวยเองอยู่ที่ บ้านทองแอนครับอคำอินจังหวัดสิงห์บุรีจออภิชาติมวยไทยยิมไปให้กำลังใจครับ ถือว่าถูกคู่นะครับคู่นี้ ความสดก็ต้องที่เท้าฝั่งโขงนะครับ ขณะที่ลูกเก๋าชั่วโมงบินสูงสูงยอดวิทยาครับ ประเภทเลือกเคาะเลือกดักเลือกจิ้มเอาแบบนี้แหละครับ
เจ้าของฉายาคนเหล็กเมืองกรุงเก่านะครับคุณเชื้อชัยครับรู้จักกันดีจำกันได้ดีครับ คุณพ่อน้องกำปั้นล้านวิว โอ้โหทางด้านของทองบางนี่ก็ไม่เบาครับ หรือว่าเท้าฝั่งโขง FA Group นั่นเองนะครับ
เอาร่างกายแรกเลยนะครับซ้ายล้วนๆ
แต่ดูกันแล้วครับซ้ายกับขวาครับ ทองบางซ้ายครับโอ้โห แม่วันนี้สนุกสูสีเลยเลยครับคู่นี้จิ้มหมัดขวาไปแล้วครับยอดวิทยา
เป็นการพิสูจน์กันนะครับระหว่างความเก๋ากับความสดครับ สดจะบดเก๋าหรือเก๋าจะบดสดครับคุณมารุตครับ
มาดูกันครับ เป็นฝ่ายเดินเข้าไปครับทองบางครับตัดโอ้โหตัดช่วงล่างครับ
ยังไงครับโอ้ยยังไงครับ โดนอะไรครับ โอ้ยน่าจะเป็นข้อเข่าหรือเปล่าครับ
น่าจะ
โอ้น่าจะมีปัญหาแล้วครับแข้งหัวเข่าด้านขวานะครับ
จบยกแรกเลยครับ
เหมือนจะมีอาการบิดหรือเปล่าครับอยู่นิ่งๆครับอยู่นิ่งๆครับให้แพทย์สนามจัดการครับ ปล่อยเลยครับปล่อยเลยครับเป็นหน้าที่ของแพทย์สนามครับ ไม่อันตรายนะครับอันตรายครับนี่ร้องจากเลยครับยอดวิทยา น่าจะเป็นจังหวะเข่าบิดนะครับ โอ้โหเดี๋ยวต้องรอพี่หมอแล้วครับ
โอ้ต้องบอกว่าจบลงรวดเร็วอย่างไม่มีใครคาดคิดเลยครับ
นี่ครับถูกต้องแล้วเบื้องต้นนี้ปล่อยให้เป็นแพทย์หน้าที่ของแพทย์สนามนะครับ
นี่นะครับทองบางซื่อพรหมครับผู้ชนะครับ
โอ้โหเดี๋ยวจังหวะเหมือนน้ำหนัก ขวาจะบิดหรือยังไงครับเดี๋ยวดูภาพช้านะครับ โอ้โหนี่ครับ พี่หมอคณิตขึ้นไปแล้วครับผู้ช่วยครับแล้วคุณเสถียรก็กดปลายเท้าแม่แต่ว่ายังยิ้มได้อยู่ครับจังหวะเหมือนจะบิดนะครับเดี๋ยวดูภาพช้าครับ ดู โอ้ยขวาให้ดีครับ ดูจังหวะน้ำหนักขวาครับก้าวแล้วต่อยนะครับดูแข้งขวาให้ดีนะครับ จังหวะยังไงครับ โอ้ยเบี่ยงตัวนะครับเบี่ยงตัวแล้วมันบิดนะครับ แล้วโดนโอ้ย แม่เตะต้นขาไปด้วยครับจังหวะบิดน้ำหนักตัวนะครับ เหมือนจะโอ้ล็อกโอกเลยครับนี่ครับแล้วโดนโอ้โหเหมือนจังหวะมันบิดครับข้อเข่าบิดครับ ดูครับแม่ นี่ครับไปบิดนี่ครับมันโดนเตะแล้วบิดเอี้ยวตัวเตะครับ นี่ครับขาหลังนี่ครับไปเลยครับ แม่ดูครับ โอ้โหมันเป็นไปได้หมดนะครับเรื่องหมัดมวยนะครับไม่มีอะไรแน่นอนครับ เราผู้ชมกับผู้บรรยายมันไม่เหมือนคนโดนเลยครับ แต่ว่าเจ็บแน่นอนครับยอดวิทยาปกติไม่มีสำออยอยู่แล้วครับรายนี้โอ้โหดูครับ โอ้ยุ่งเลยครับไม่เป็นไรครับ ทีมแพทย์ในมืออาชีพครับไปพบแมทธิวดินครับ
And in fight number 3 here this evening, ladies and gentlemen, we have our winner by way of TKO in round number 1 from the blue corner, Tongbang Suprom from สปป.ลาว ผู้ชนะนะฮะในคู่ 3 วันนี้ครับ TKO ยกแรกเท่านั้นนะครับ
มวยไทยซุปเปอร์แชมป์